ผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ครอบครูและตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็กราบสวัสดีคุณพี่ ชื่ออะไรนะพี่เล่นชื่อเล่นพี่จิมคุณน้องชื่ออะไร น้องพีทอ๋อคุณลูกป่ะ พี่จิมอายุอะไรเนี่ย โอ้ผม54ใกล้เคียงกันละผมจะตามพี่ไปติดๆ เดี๋ยวเราจะต้องเป็นเด็กตลอดกาลดีไหม โอเคครับ วันนี้ผมมาเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น แต่นี่มีเทศกาลไง ถ้ามาเจอผมมาหาอาจารย์อาคมอาจารย์ปานีอาจารย์เอมมี่ น้องไพอาจารย์เล็กอีกคนน่ะ
ดูครับอาจารย์
เขาจะดูแลทุกคนนะฮะ เพราะผมทำงานและวิสาหกิจไง มันต้อง ส่วนใหญ่ก็รับแขกที่บ้านอยู่แล้ว บ้านผมอยู่ตรงเดอะปาล์มหมู่บ้านเดอะปาล์มแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์ตรง ปากเกร็ดอะ วัดสะพานสูงอะไรใกล้ๆวัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอะนะฮะ โทรมานัดล่วงหน้าได้เดี๋ยวเอาไลน์ไปก็ได้เนาะ ถ้าเกิดจะมาเขาช่วยฟรีตลอดอยู่แล้วนะฮะ อ้าวเป็นอะไรมา ผมไม่ใช่หมอนะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะฮะผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ไทรอยด์
ไทรอยด์มันเจ็บปะตอนนี้มันเจ็บมันปวดตรงไหนพี่อะไรนะ
พี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มมันเจ็บปวดตรงไหน
ตอนนี้เจ็บ
โอเคจุดเดียว โอเคนะ ผมจะ ใช้วิชาอาคมวิชาพลังจิตนะเจ็บตรงไหนนะชี้จุดเลยพี่อันนี้ก็คือหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รุ่นแรกนะเนี่ยท่านเรียกว่าคุณพ่อประหลัดขิก ท่านสักยันต์เต็มเลยเห็นไหม สักยันต์น่าจะผสมทองคำด้วย ก่อนปี 2500 เกิดยังไงพี่จิ๋มอะ
ยังค่ะ
ผมก็ยังเลย <laughs> เอาไปช่วยคน ตรงนี้ใช่ไหมที่พี่จิ๋มปวดตอนนี้ปวดอยู่นะ เดี๋ยวดูนะ ขอหลวงพ่อปานด้วยวัดบางนมโค นี่เป็นพิมพ์โบราณนะเขาเรียกขี้หมู 2450 เกิดยังพี่จิ๋ม ผมก็ยังไม่เกิดเลย <laughs> หลวงพ่อปานท่านเป็นพระหมอนะฮะในวงการพระเครื่องท่านเป็นพระหมออาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แต่เนี่ยผมไม่ใช่หมอนะผมจะเอาวางที่หัวพี่ วิธีใช้พระหลวงพ่อปานมีใน Google เอาพระวางไว้ที่ศีรษะใช่ไหม หรือตามจุดต่างๆที่เรา เป็นน่ะใช่ไหมอันนี้ผมขออุทิศเจ้ากรรมนายเวรเฉยๆเราช่วยฟรีอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมที่พี่จิ๋มปวดใช่ไหม แหวนอันนี้เป็นแหวนโบราณ แหวนพญาครุฑ สี่ เขาเรียกสี่องค์เลย อ่ะวางที่หัว ขับพิษให้หมด อ่ะพี่จิ๋มดูสิ ตรงที่ เบาไหมอะไรนะอ้อ ปีลึกอ่ะน่าจะนานอ่ะ ไม่รู้จะก่อน 2,500 หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ นี่ลูก มีอะไรโทรมานะ ก่อน 2,500 พี่ ยุคแรกเลย ฝังตะกรุดด้วยนะ นั่นน่ะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวส่งภาพไปเรื่อยๆสวัสดีครับ เป็นไงพี่จิม หายเจ็บยัง จับดู ฮะ อ้าว ก็บอกวิชาอาคมมันเป็นวิชาอาคม เข้าใจไหมมันคือการเสกมนต์คาถาเข้าใจไหม การใช้พลังจิตเข้าใจความหมายไหมจับดูดิยุบมาละ แล้วก็ไม่เจ็บใช่ไหม เดี๋ยววันหลังมาซ้ำใหม่ ช่วยฟรีตลอดชีวิตแหละ นะ อ้าว happy นะ
ค่ะ
คุณลูกจะให้พี่ทำอะไร ไปทำเป็นเพื่อนคุณแม่โอเค
ลดความอ้วน
นี่80 โล เหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้
55
นี่มันเล็งแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
50 ผมป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกัน
พุงแพ้
เสริมก็พอแล้วเคาะหัวไปดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องทำนะ อันนี้เป็นไงดีไหม ดีแล้วว่างก็แวะมาพาแม่มา happy นะ
ค่ะ
โอเคโชคดีนะ happy นะลูกนะไหว้พระหุ่นพยนต์ยังเนี่ย เรียบร้อยพี่เอก